สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราสั่งมาค่ะ อันนี้เขาสั่งมานะจากร้านอะไรเนี่ยแหละ เขาจำไม่ได้ นี่นะคะ นี่ ติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่เราลองสั่งมาอีกสาขาหนึ่งนะคะ เป็นสาขาของเรา นี่นะคะทุกคน เขาไม่รู้ว่าแกะยังไง ไม่ค่อยได้แกะ อันนี้ งั้นขอตัดเลยก็แล้วกัน โอเคค่ะ ไม่ห่อมาอีกชั้นเลยนะคะ ทิ้ง โอเคค่ะ ไม่ห่อ นี่ น่ารักมาก เล่นแสงสุดๆ เขาก็จะเก็บในแพ็กเกจของเขานะคะ แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ซื้อนะ เขาก็เลยทำเอง อันนี้ทำแป๊บเดียวนะ มันเลยไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเราจะสั่งนี้นะ แต่ว่าเราต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย